มีอาการกรดไหลย้อนแน่นท้องนะคะอยากจะทราบว่าสามารถที่จะใช้ยาประสะเจตพังคีได้ไหมคะ
ครับสามารถใช้ได้เลยครับ เพราะว่าประสะเจตพังคีเนี่ยเป็นยาร้อนที่ช่วยขับลมนะครับ ช่วยลดอาการแน่นท้องจุกเสียดเรื้อรังสำหรับคนที่อาหารไม่ย่อยนะครับ มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อน สามารถใช้ประสะเจตพังคีเนี่ยถูกต้องแล้วครับ
แล้ววิธีการใช้ยาล่ะคะ
ครับวิธีการใช้ยานะครับ เราจะแนะนำอยู่ที่ สาม แคปซูลก่อนอาหารเช้าแล้วก็เย็นนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยมีอาการเยอะใช่ไหมครับ ทานไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกแน่นท้องอยู่เลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มจำนวนได้จากเดิมเนี่ยให้ทาน สอง เวลาเช้าเย็นใช่ไหมครับ เพิ่มเป็น สาม เวลาเช้ากลางวันเย็นได้เลยครับ
แล้วต้องทานกันติดต่อนานขนาดไหนคะ
การทานติดต่อกันนะครับ สามารถทานติดต่อได้ถึง สอง เดือนครับ เมื่อทานครบ สอง เดือนแล้วนะครับ ให้หยุดเว้นพัก เจ็ด วัน แล้วก็สามารถกลับมาทานใหม่ได้โดยที่ไม่มีอันตรายครับ